สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับ14 พฤษภาคม 5 สุดด้วยกันนะครับ วันที่ผ่านมานะครับวันที่12บนออก532ล่าง25สูตรที่ให้ไว้นะครับ เข้ามาก็จะมี เด่นบน เข้าเลข3 2ตัวบน เข้าชุดเด่นนะครับ2 3ตรงนี้นะครับเลขเด่นงวดก่อน เด่นบนนะครับเข้าเลข3เลข3มาหลัก10บน2ตัวบนนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้3 2 2 3เข้าชุดเด่นนะครับตัวเลขสีเหลือง ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสู่ ตัวเลขสถิติวันที่14 พฤษภาคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ เริ่มมาที่เด่นบนนะครับ เด่นบนเป็นสูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาในงวดที่ผ่านมา เด่นบนได้เลข2เลข5เลข9เด่นล่างสูตรใหม่นะครับ เข้ามาด้วยกัน8งวดนะครับสูตรนี้จากสถิติย้อนหลัง เด่นล่าง เลข7เลข8เลข9เด่นบนล่าง เป็นสูตรใหม่นะครับเข้ามาด้วยกัน20งวดจากสถิติย้อนหลัง เด่นบนล่าง เลข8เลข0แล้วก็เลข5 14นะครับ14เดือน5สรุปนะครับเลขเด่นนะครับเด่นบนได้2 5 9ใช้เลข5นะครับจากชุดวัดใจ2ตัวบน เด่นล่าง7 8 9ใช้เลข8นะครับจากชุดวัดใจ2ตัวล่าง แล้วก็เด่นบนล่างนะครับ8 0 5เด่นรวมบนล่างเป็นสูตรใหม่นะครับ เข้ามาด้วยกัน2งวดนะครับสูตรนี้10บนบวก10ล่างบวก0บวก3บวก1บวก2บวก1บวก2 5 8 9 1 2 4นำทั้ง6เลขนะมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนจุดนี้ครับ จุดปัจจัย2ตัวบนนะครับก็จะมี15 25 29 45 58 59 22 55 99ตัวนี้จะเป็นการเบิ้ลนะครับ ต่อไป2ตัวล่าง จุดวัดใจ2ตัวล่างนะครับ18 28 48 58 89 78แล้วก็79กันเบิ้ล ล่างนะครับ77 88 99ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบน สูตรใหม่นะครับ เข้ามาด้วยกัน2งวดจากสถิติย้อนหลัง นำทั้ง5เลขมาวิ่งกันเป็น3ตัวไม่ลงเบิ้ลไม่ลงมา ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ2 3 5 2 3 8 2 3 9 2 5 8 2 5 9 2 8 9 3 5 8 3 5 9 3 8 9แล้วก็5 8 9 10ชุดด้วยกันนะครับสำหรับ3ตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ14 พฤษภาคม ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมี2แนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมี2ฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ